ผีนับจาน ผีนับจานหรือซารายาชิกิ หรือโอคิคุ เป็นเรื่องเล่าวิญญาณที่จะออกมาจากบ่อเก็บน้ำและเริ่มนับจานตั้งแต่1ใบจนถึง10ใบ แล้วจะร้องไห้อย่างหัวใจสลาย และมีตำนานที่ได้ยินกันบ่อยๆอยู่2เรื่องต่อไปนี้ เรื่องเล่าที่1ในสมัยอดีตนั้น มีขุนนางผู้หนึ่งชื่อ อาโอยามะชูเซน อาศัยอยู่ที่บ้านบันโซในเมืองเอโดะ อยู่มาวันหนึ่ง สาวใช้ที่ชื่อโอคิคุ ได้เผลอทำจานของเจ้านายแตกใบหนึ่ง ซึ่งจานใบนั้นเป็นหนึ่งในชุดจานอันล้ำค่าทั้ง10ใบ ซึ่งนำเข้ามาจากเมืองนานกิงของประเทศจีน มีราคาสูง อาโอยามะชูเซนกับภรรยาสาว ซึ่งทั้งคู่มีนิสัยเหี้ยมโหด พวกเขาได้ร่วมกันโยนโอคิคุที่ร้องขออภัยโทษ โยนลงไปในบ่อน้ำแล้วปล่อยให้ตาย หลังจากนั้นก็ได้แจ้งต่อราชการว่า เธอตายเพราะป่วย นับจากนั้น สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นกับครอบครัวอาโอยามะ ในเดือนพฤษภาคมของปีนั้น ภรรยาสาวของขุนนางได้คลอดลูกชาย แต่เด็กกลับไม่มีนิ้วกลางที่มือขวา ซึ่งขาดหายไป1นิ้วในบรรดา10นิ้ว นอกจากนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกมากมาย ทั้งเรื่องที่บ้านของขุนนางชูเซนที่ถูกปกคลุมไปด้วยอากาศเย็นเยือก และตอนกลางคืนก็จะมีไฟประหลาดออกมาจากบ่อน้ำที่โอคิคุตาย แล้วมีเสียงอันน่าขนลุกของผู้หญิงว่า1ใบ2ใบ3ใบ จนถึง9ใบ แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น เป็นแบบนี้ทุกคืน จนคนรับใช้ที่เหลือก็พากันลาออกกันไปหมด ดังนั้น เวลาชูเซนจะจ้างคนรับใช้คนใหม่ ก็ไม่มีคนมาสมัครแล้วเพราะทุกคนรู้ข่าวลือเรื่องนี้กันหมด เมื่อชาวบ้านได้ยินเรื่องนี้ทั้งที่กลัวแต่ก็มีคนใจกล้าลงไปพิสูจน์ พบร่างไร้วิญญาณของเธอจมอยู่ที่ก้นบ่อจริงๆไม่นานนัก ทางราชการก็รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วความจริงของฆาตกรรมโหด จึงได้ถูกเผยขึ้นและเมื่อพิสูจน์แล้ว คนผิดก็ต้องถูกลงโทษ ทางราชการจึงได้กำหนดบทลงโทษชูเซน และนี่ก็คือเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือเรื่อง บันโซซารยะชิกิเป็นเรื่องที่มีไฟประหลาดที่นับจำนวนจาน ซึ่งออกมาจากบ่อน้ำ เรียกว่า ซาราคาโซเอะ เรื่องเล่าที่สอง เรื่องเล่าอีกเรื่องที่มีชื่อเสียงของโอคิคุ มีที่มาจากเธอเป็นสาวใช้ของบ้านอาโอยาม่า ซึ่งอาโอยาม่าเป็นผู้ที่หวังจะโค่นล้มอำนาจของเจ้าเมือง โอคิคุ บังเอิญไปได้ยินแผนการเข้า เธอจึงไปเล่าให้คนรักของเธอฟัง ซึ่งคนรักของเธอเป็นทหารเจ้าเมือง แผนการของอาโอยาม่าจึงถูกเปิดโปงและล้มเหลวในที่สุด เมื่ออาโอยาม่ารู้ว่า โอคิคุเป็นคนแอบได้ยินเรื่องนี้ และเป็นต้นเหตุที่ทำให้แผนล้มเหลว อาโอยาม่าจึงวางแผนจะสังหารเธอซะ อาโอยาม่าจึงใส่ความโอคิคุว่าเธอขโมยจานที่ล้ำค่าของเขาไปหนึ่งใบ ซึ่งในชุดจานนั้นจะมี10ใบด้วยกัน โอคิคุถูกทรมานจนตาย และถูกทิ้งศพลงไปในบ่อน้ำ บ่อน้ำของโอคิคุสันนิษฐานว่าอยู่ที่ปราสาทฮิเมจิ แต่ก็มีที่อ้างอิงถึงอีกแห่ง คือ บ่อน้ำของสวนในสถานทูตประเทศแคนาดาที่กรุงโตเกียว ซึ่งเดิมทีเป็นที่ดินของตระกูลอาโอยาม่า สาวคอยาว โรกุโรกุบิ หรือสาวคอยาว เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ต้องคำสาปหรืออาถรรพ์ เมื่อตกกลางคืนจะยืดคอออกไปได้ยาวมาก มักจะเป็นเฉพาะในผู้หญิง มีพฤติกรรมที่จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ สาวคอยาวจะดูดพลังของเหยื่อที่เป็นทั้งคนและสัตว์ และจะใช้ลิ้นเลียเพื่อไปดับไฟตะเกียง ซึ่งสาวคอยาวนั้น มักจะเป็นผู้หญิงที่ต้องพบกับรักที่ผิดหวัง เพราะว่าเมื่อสามีมาพบว่าภรรยาตนเองเป็นสาวคอยาว มักจะหนีไปด้วยความหวาดกลัว ส่วนมากสาวคอยาวมักจะแฝงตัวอยู่กับคนธรรมดา แต่ต้องทุกข์ทรมานกับการพยายามซ่อนร่างจริงของตัวเอง ถึงแม้ว่าสาวคอยาวพยายามปิดบังร่างจริง แต่ความที่เป็นผี ทำให้มีความรู้สึกที่จำเป็นจะต้องแสดงร่างคอยาวออกมาเสมอๆ สาวคอยาวจึงมักจะแสดงร่างจริงออกมา ต่อหน้าพวกขี้เมาหรือพวกงี่เง่าเท่านั้น สาวคอยาวไม่มีนิสัยชอบหลอกคนเหมือนผีร้ายอื่นๆ เพราะยังมีความเป็นมนุษย์อยู่มาก ทั้งยังคิดว่าตัวเองสามารถใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ปกติได้ บางครั้งอาการคอยาวจึงออกมาตอนหลับเท่านั้น เมื่อตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าตัวเองปวดคอ และฝันเห็นสถานที่ต่างๆในมุมมองที่แปลกๆ บางครั้งก็ว่าเป็นการถอดวิญญาณในขณะนอนหลับ แต่ว่าเป็นการถอดวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ จึงถอดออกไปได้แค่ศีรษะเท่านั้น ทำให้กลายเป็นผีสาวคอยาวขึ้นมา นอกจากนี้ยังสามารถเป็นได้กับผู้ชายอีกด้วย เรียกว่าชายคอยาว หรือโรกูโรเบ ผีไม่มีหน้า ผีไม่มีหน้าเป็นผีญี่ปุ่นอย่างหนึ่งที่ไม่มีใบหน้า มีแต่หน้าเกลี้ยงคล้ายไข่ ซึ่งแม้แต่ตาจมูกปากก็ไม่มีบนใบหน้าเลย ผีตนนี้มักเที่ยวหลอกหลอนคนผ่านทางในเวลากลางคืน มีตำนานที่เล่าขานในจังหวัดอิวาเตะประเทศญี่ปุ่น บางครั้งก็เรียกผีตนนี้ว่ามูจินะ ตามตำนานเกิดขึ้นที่เนินทางหนึ่งในจังหวัดอิวาเตะ ในเวลากลางดึก มีชายคนหนึ่งได้เดินทางผ่านบริเวณดังกล่าว เพื่อที่จะเข้าไปในเมือง ได้พบหญิงสาวสวมชุดญี่ปุ่นคนหนึ่ง มีท่าทางร้องไห้ ราวกับจะกระโดดลงแม่น้ำเพื่อฆ่าตัวตาย ชายคนดังกล่าวจึงพยายามเข้าไปปลอบใจและเข้ามากอด และตกใจเมื่อพบว่าใบหน้าของเธอไม่มีหน้า หน้าเกลี้ยงเหมือนไข่ปลอก จึงวิ่งหนีไป ราวกับว่าเธอจะวิ่งตามมาด้วย จนกระทั่งเขาได้มายังร้านบะหมี่แห่งหนึ่ง เจ้าของร้านได้ถามว่าไปเจออะไรมา เขาตอบว่าเจอผีไม่มีหน้า เจ้าของร้านจึงถามว่าลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหม และเจ้าของร้านบะหมี่ลูบหน้าจนหายกลายเป็นผีไม่มีหน้าอีกตน ชายคนนั้นจึงตกใจและวิ่งหนีออกไปจากร้าน ต่อมาหลังจากนั้น ชายผู้นั้นก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลวิกลจริต เรื่องราวที่เกี่ยวกับผีไม่มีหน้านั้น มักจะเป็นผีที่มาหลอกคนที่เดินผ่านทางในเวลากลางคืน และเป็นตำนานในสมัยเอโดะ สาวปากฉีก สาวปากฉีก เป็นหญิงสาวในปกรณ์นำญี่ปุ่น ซึ่งถูกสามีผู้หึงหวงทำร้ายจนเสียอวัยวะ และต่อมากลายเป็นผีร้าย ซึ่งเรื่องราวปากฉีกนั้นเริ่มโจษจันกันในปี 2522 จนแพร่ไปทั่วประเทศในเวลาอันรวดเร็ว และยังให้เกิดความตื่นตระหนกในหลายหัวเมือง ถึงขนาดที่มีรายงานข่าวว่า โรงเรียนต้องจัดครูคุ้มกันนักเรียนจนถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ และเจ้าพนักงานตำรวจต้องเพิ่มเวรยามมากขึ้น ตำนานดั้งเดิมของสาวปากฉีกนั้น ปรากฏในสมัยเฮอัง มีความว่า หญิงคนหนึ่ง เป็นภรรยาหรืออนุภรรยาของซามูไรนายหนึ่ง แต่ไม่ซื่อตรงต่อสามี สามีพบเข้าก็โกรธ เอาดาบสับไปที่ปากของนางจนถึงใบหู แล้วถามว่า ดูเถิด คนเขาจะเห็นว่ามึงงดงามอยู่อีกหรือไม่ หญิงคนนั้นก็ตายลงไป แต่เพราะใจพยาบาทสามีจึงไม่ไปผุดไปเกิด กลับกลายเป็นผีร้ายแก้แค้นสามี และหลอกหลอนผู้คนอยู่ทั่วไป ส่วนในตำนานปัจจุบันนั้น ตำนานของสาวปากฉีก กลับมาเป็นที่ล่ำลือกันอีกครั้งในต้นพุทธศตวรรษที่ 2500 ว่ากันว่า เด็กบางคนเมื่อเดินอยู่ลำพังในยามวิกาล อาจพบหญิงสาวคนหนึ่ง สวมหน้ากากอนามัย ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันอยู่ในประเทศญี่ปุ่น เพื่อป้องกันมิให้คนอื่นติดโรคของตัวไปด้วยเป็นต้น หญิงคนนั้นจะหยุดเดินและถามว่า ฉันสวยไหม ถ้าเด็กบอกปัด หญิงคนนั้นจะล้วงกรรไกรออกมาแล้วตัดปากเด็กจนถึงกับความตาย ถ้าเด็กตอบรับ หญิงคนนั้นจะปลดหน้ากากอนามัยออกมา และยิ้มให้เด็กดู เผยให้เห็นปากที่ถูกแหวะจนถึงใบหู และมีโลหิตท่วมปาก ซึ่งเรียกว่า รอยยิ้มแบบแกลสโกว์ แล้วถามเด็กนั้นอีกว่า แล้วตอนนี้ล่ะฉันสวยไหม ถ้าเด็กตอบว่าไม่ หญิงคนนั้นจะล้วงกรรไกรมาตัดกายเด็กเป็นสองท่อน หญิงคนนั้นจะมอบความสวยงามให้แก่เด็กคนนั้นบ้าง โดยการเอากรรไกรตัดไปที่ปากของเด็กจนถึงใบหู เด็กไม่อาจวิ่งหนีหญิงคนนั้นพ้นได้เพราะหญิงสาวจะปรากฏต่อหน้าเด็กคนนั้น จนกว่าจะได้ประทุษร้ายเด็ก เมื่อบอกเล่ากันไปมา ก็กลายเป็นว่ามีวิธีหนีหญิงคนนั้นได้ขึ้นมา โดยถ้าหญิงคนนั้นถามว่าสวยไหม ก็ให้ตอบว่าน่ารักสองครั้งติดๆกัน หญิงคนนั้นจะสับสนฉงนใจอยู่ ก็ให้อาศัยจังหวะหนีไป ปล่อยให้หญิงร้ายครุ่นคิดอยู่หาคำตอบไม่ได้อย่างนั้น บางกระแสก็ตอบว่า ก็พอดูชมหรือให้ถามกลับไปว่าแล้วฉันล่ะน่ารักไหม หญิงคนนั้นก็จะได้งงงวยเช่นกัน หรือให้ตอบว่า ฉันกำลังมั่นหมายอยู่ก็มี ถ้าตอบเช่นนั้นแล้วหญิงร้ายจะขอให้อภัยต่อการกระทำของเธอ และนางก็จะขอตัวจากไป และที่ว่าขณะที่ผู้หญิงคนนั้นถูกไล่ล่า ก็ให้โยนส้มสุกลูกไม้หรือโปรยลูกอมขนมหวานไป หญิงคนนั้นจะหันไปเก็บของเหล่านั้น และเปิดโอกาสให้หนี สาวหิมะ หรือยูกิโอนะ ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น เป็นชื่อที่ใช้เรียกภูตหิมะ ที่มีรูปร่างเป็นสตรีที่งดงาม ว่ากันว่าเป็นจิตวิญญาณแห่งฤดูหนาว ซึ่งยูกิโอนะนี้มีลักษณะเป็นผู้หญิงสาวสวย สวมชุดกิโมโนสีขาวสะอาด นางจะปรากฏตัวบนภูเขาหิมะในวันที่มีพายุหิมะ และหลอกล่อให้ผู้ชายที่หลงใหลในความงามของนาง ไปสู่ความตาย เรื่องเล่าของสาวหิมะมีหลากหลายอยู่ว่า บางครั้ง เล่ากันว่าในวันที่หิมะตก นักเดินทางที่โชคไม่ดีจะได้พบกับสาวหิมะท่ามกลางพายุหิมะที่อันตราย เธอจะสวมกิโมโนสีขาว และค่อนข้างตัวสูง บางครั้งก็เล่าว่า เธอสวมกิโมโนสีแดง แล้วรอยเท้าที่เธอเดินเต็มไปด้วยคราบเลือด บางครั้งเชื่อว่า สาวหิมะเป็นวิญญาณของหญิงที่ตั้งครรภ์ที่ตายเพราะพายุหิมะ และเมื่อใครเดินผ่านมาตามทาง แล้วพบเห็นเธอเข้า เธอจะยิ้มแล้วยอมให้คนนั้นอุ้มลูก เหยื่อจะไม่สามารถปล่อยลูกของเธอได้ เมื่ออุ้มแล้ว ลูกของเธอจะหนักขึ้นและเย็นจนแข็ง ทำให้เหยื่อขยับไปไหนไม่ได้ และจะจมหิมะตาย ทว่าเรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงของสาวหิมะ เป็นเรื่องที่มีอยู่ว่า ชายตัดฟืนสองคน คนหนึ่งยังหนุ่ม ส่วนอีกคนหนึ่งค่อนข้างมีอายุ ติดอยู่ท่ามกลางพายุหิมะไม่สามารถกลับได้ จึงต้องหาที่พักที่เป็นกระท่อมร้างเพื่อหลบหิมะก่อน เมื่อทั้งคู่หลับลง กลางดึกนั้นมีเพียงชายคนที่มีอายุน้อยกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นผู้หญิงที่สวมกิโมโนสีขาว หน้าตาซีดเผือด และมีแววตาที่น่ากลัว เป่าลมหายใจใส่ชายคนที่มีอายุกว่า ชายคนที่อายุน้อยกว่าตกใจมากจนพูดไม่ออก แล้วสาวหิมะก็เข้ามากระซิบว่า เธอจะไว้ชีวิตเขา ตราบเท่าที่เขาไม่แพร่งพรายเรื่องของเธอให้ใครรู้ แล้วสาวหิมะก็หายตัวไป เขาพบว่า ชายคนที่สูงวัยกว่าได้แข็งตายไปแล้ว หลังจากนั้น1 ปีให้หลัง เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างสูง หน้าตาซีดเผือด แต่เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดี เขาตัดสินใจแต่งงานอยู่กินกับเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะมีลูกกับเขาถึง10 คน แต่ความงามของเธอไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิด วันหนึ่ง สามีก็เกิดหลุดปาก เล่าเรื่องสาวหิมะออกมาให้เธอฟัง เมื่อเธอได้ยิน เธอก็คืนร่างกลับเป็นสาวหิมะตนเดิม ตนเดียวกับที่สามีเคยเจอ ด้วยความเป็นมนุษย์ ฝ่ายสามีก็เกิดหวาดกลัวภรรยา แต่เพราะว่าเธอเห็นแก่ลูกๆ จึงไว้ชีวิตสามีแล้วหายตัวไป หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบกับสาวหิมะคนนั้นอีกเลย ส่วนใหญ่แล้วเรื่องเล่าของยูกิโอนนะจะปรากฏในทางตอนเหนือของเกาะญี่ปุ่นเสียเป็นส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นทางแถบฮอกไกโด หรือทางแถบจังหวัดอิวาเตะ เนื่องจากทางตอนเหนือของญี่ปุ่นจะมีอากาศหนาวเย็น และมีหิมะปกคลุมอยู่เกือบตลอดทั้งปี จึงมีเรื่องเล่าขานของยูกิโอนนะมากกว่าท้องที่อื่นๆ